ย่างมากสักก่อนจังหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ
เอา
อุ้ย อีปูอีปูอีปู
ใส่ถังไปใส่ถัง
ตะเพ่นถือถังมาเนี่ย
มากมากย่างไปถังได้มานั่น ถัง
โดนเลย
อ๋อสอนปลาค่ะ
อีปูด้วย
สอนปลา น้องยับออก น้อง โอ้ยกิ๊กกี้ค่ะเนาะ ยังมันขึ้นละไปอัน เต้นขึ้นเวทียังเว้นละมาหาอันตึกแห
ผ่านหน้า อุ้ยมันเขียดเต็มอยู่
เอาเขียดอีหยังนั่นน่ะ
เขียดตาปาก
เนาแล้วไอ้บอกพางทีนี่
เอาบ่อทอดบ่
สวัสดีค่ะ
แดดเดียวทอดหวานจับจับจับหอบใส่ถุงยางไปให้เราเบิ่งเงินโอ้ยเดี๋ยว
นั่นก็ไม่ได้ทอดแซ่แล้วผมจะกระแตนกับพี่พอ หากินเป็นบ้านพี่น้อง
ส่วนนี่ใส่ถุงยาง
เพราะว่าน้องนี่เขาบริตึกแหมา2 ปีแล้วเนาะ ปลามันเกิดจะนี่ไง
พ่อคือมันเป็นพ่อวน จะเข้าไปเก็บน้ำ
ใส่นี่อันนี้ซอนบดหรอบ่นี่ ซอนบดน้องมันบ่นี่
คุณเห็นบ่บางคุณบางเรื่องมีปาก
โอ้
เข้าไปนี่เอง
บ่
เออขันหน้ามันจะเงี้ยสี่ปาก
อ๋อพี่รักแก่พี่พอบอกละเขียด ไม่ เขียดอัน ยังก็ วุ้ปลาปลามีปลาอยู่
แต่เห็นตาซ้ำอีก
เออ
น้องไม่เห็นว่า
อันพอเพิ่นเบิ่งกันนี้อันในช่อง YouTube เนาะเข้าเจ้าอันเฮ็ดเข้าเจ้าสอนแบบนี้ล่ะพอเพิ่นน่ะว่าอุ้ยอันสอนปลาเข้าเจ้าว่าซั่นจังว่ามื้อนี้เพิ่นได้ พาอัน ลูกเขยเพิ่นมาอัน สอนคือเพิ่น
อุ้ยเขียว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 
อุ้ยเขียดเบิ่งพี่น้องหั่นอยู่แก่แยงหั่นพี่น้องหั่นมีแต่เขียด แบบหลายเลย อุ้ย
เอาเลยให้เขียด มันที่ไปอยู่แกเดียวจังเอาแล้วอ่ะ
พุ่นแล้วเขากะหือแยงขึ้นมาพุ่นแล้ว
มันที่ขึ้นไปอันนี้แกเดียวอยู่
เขาหือแยงขึ้นมาพุ่นแล้วเขาจัง
มันอยู่
นี่
ทำไม อะไรเหรอ
สวัสดีค่ะ
ออกประเทศ จับขึ้นจับขึ้นสูง มารอลุ้นกันพี่น้องว่าปลาจะได้หลายบ่ เพราะว่าน้องนี่เขาบ่ได้ตึกแหมา2 ปีแล้ว
ของหลาย14 มกรา
เบิ่งแน่น่ะ น้องทิว อย่านิ่งนะลูก ปิงนะคะ ระวังปิงนะ
อันนี้ก็เจตีดูผู้อันควบคุมงาน
สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้การเฮ็ดอันกะทิมีหั่นน่ะแล้ว
มีกะทิ
มีกะทิหั่นแล้ว มาไปเอิ้นมาเฮ็ดก่อน มาไปเอิ้นมาอันเบิ่งอันมาถ่ายอันปลาก่อน
พ่ออะไรเห็นหางปลาเมื่อกี้นี่แบบไง
โอ้ย
ว่ายังเขามาพี่พ่อยพ่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี
รอลุ้นรอลุ้น
ด้วยนะคะ
รอลุ้น
เบิ่งปลาเป็นตัวมีบ่น้อยมีแต่
รอลุ้นนี่จังหวะอีหยังไหนพอของค่ะ
เอามามัดขึ้นมาอีก เอ๊ะคือบ่มาใส่ขอบมันบ่กะ
รอลุ้นรอลุ้นจะมีปลาไหม
สวัสดีค่ะ
ปลาเขียด
สวัสดี FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์
ล่องอันล่องจับไปอัน
เดี๋ยวเบิ่งเขียดกันน่ะไส
พุ่นบักหลายหนึ่งแบบไหล บุ้ย โอ้ย เออเอาแบบนั้นคือไงพุ่นอ้วนอ้วนแกพุ่นท้าเสาพุ่นนะพุ่นนะพุ่น พุ่นนะพุ่นนะ
ไม่หยัง
เต็มแกพุ่นนะพุ่นนะพุ่น
สวัสดีค่ะน้องเท่
ช่วงนี้อันเด็กๆเพิ่นกะครูสั่งหยุดโรงเรียนมื้อเช้านี่พอดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันโอไมครอนอันระบาด เฮาก็เลยต้องหยุดเรียน14 มื้อค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนี้เฮาจังมาเว้ากันใหม่ว่าจะได้เปิดเรียนมื้อใด
ป้า
ถ่ายเอากระดาษพุ่น
เอ๊ะถอยออกได้ปะคะดักบัง โอ้ ซิกแพคครับเว้ย
โอ้ย
มากับคุณพ่อนะคะ
มัน
แล้วก็ติด
ถือบอก
เฮ้ยอย่าบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหยังล่ะ ตุ้มตำตุ้มตำ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ รอลุ้นรอลุ้น
สวัสดีค่ะ
รอลุ้นรอลุ้น
เด็กๆ ม่วนหลายอันบ่ได้ไปโรงเรียน
รอลุ้นรอลุ้น
มาเอาปลา
รอลุ้นรอลุ้น กินปลากินปลา
แบบหลานนะพี่น้อง
อีปลาเผาปลาอยู่
เฮ้ย เขียดมันนะ
โอ้โอ้
เอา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 
เฮ้ยคือบ่ไปจับทั้งคุณไปลงไป ไปบักลาลงไปคุณ
เฮ้ย เอียนเอียน
ฮะ
เอียน
มันอยู่ใต้
เอา
เอาว่ะ
คือได
มันอยู่ใต้อันนั้นเด้อ ใต้ขนม
มันเป็นเอียนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ปลาไหลเหรอ
ใส่ละปลา
ใส่ละปลา
พี่พี่
เอาบ่แม่นดอก ดิ้นแนวๆ อยู่
โอ้โอ้นั่นดิ โอ้ย แบบงามเลยปลาคอ
เยอะๆๆ ยกขึ้นสูง
ปูรุด
ยังแค่ขาดเด้อ
เอามาใส่ เอาถังมาใส่
มาจับบ่ได้มากปลาคอเอาบ่ได้เด้ บ่มีแฮง ต้องจับสองมือเด้
ไปมาอย่าจับ
มันสิออกบ่องมึงนั่ง
มันสิออก มันสิออก
มันโดดสูงหน่อยเด้
เขียดคือบ่จับอย่างนี้
เออเขียนไป เฮ้ยไปอยู่เทิงๆไป
เออไปจับปลาป่า
เอาไปไกลไหนน้ำ
ไปเร็ว
ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว
ไปเอาญาติประคอกัน เอาใส่โซ่โซ่โอ้ โหเอาดีๆ อ้าว เอามาไว้ไกลๆน้ำเด้อ
เอาไปหาเด้ออย่าขึ้นไปเด้ออย่าถือไปเด้อเอาไปหา
อันนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง โอ้เอียนหน่อย สองตัวหุ่นนะ
เออเอียน
มีบ่
เฮามีเอียนด้วยนะทุกคน
เฮามี
อ๋อนั่นเด้นั่นเด้
ลูกสาวเฮามี
อ๋อตัวงามมีตัวละปลาคอเนาะ
ทุกคน
ตัวงามคัก
แล้วออก
ลีกจากหัน
บังไหมล่ะ
มุมเนาะไทยมุมเนาะ
เขียดนะ เยอะแยะอะไร
ก็บ่ได้มาเหือนหลายปีเนาะ
ว่าไหน
ดึงมาอีก
จับพันได้
ป้อมเขาครับป้อมเขาออกจากนั้นครับออกจากนั้น ป้อมไว้ไหนเอาขึ้นไปแบไว้ปลาเสียงด้วย
เอาขึ้นมาซาโลด
นี่
ปลาขอไงปลาขอ
กระเทยก็ได้ปลาขอ
โอ้ยห้องกีกากาก
ผู้ออกผู้ออกผู้ออกจะเห็นผู้ออก
ผู้ออกซาออกลูกซาออกเออมันจะคนทางเก็บ เขาไปไหนลูก อู้ปลาไหลล่ะ
นะคะเราก็จะยาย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 เลย
ลูกปลาไหล
อย่ามาทางผีไหมล่ะเอาว่าอันนี้เห็ดตรงเขียดนี่
กระหัง
เอาถังมาเอาถังมาเอาถังมาใส่ปลาไหลบ่
จับตรงไหนปลาไหลปลาไหลไหล
จับมันแม่ล่ะเนาะ
ไหลจับ
เอามือไปซ่าดินก่อนสิมาจับปลาไหลนี่
เออเอาใส่โอ้ โอ้ได้จับเป็นด้วยยกขึ้นยกขึ้นนั่งผม ยกขึ้นต้องยกต้องเขียนไว้ ต้องถือว่าต้องยก ต้องเขียนไว้
แค่ไหล
กระปูกระปู
ไหลก็อยู่ข้างล่าง
โอ้ยเขียด
เตาไหม แม่งไงขึ้นมาเดี๋ยว แม่งกี่คือ
ไอ้เบ้าไอ้เบ้าอันหยอดยางเขาก็แล้วค่ะ
แม่งยังคืออะไรเหรอ
ความ
ยกขึ้นไว้ละที่ยกขึ้นมาไว้ทั้งเขาเอา
อันทั้งสีใหญ่กับว่ามีถังสีใหญ่มาก
อีเหี้ยกูตื่น
มนเข้าไปคุณ
อีหยอ
อยากจับเอียน
ก็จับติล่ะป้าก็ว่าเอามือไปซ่าวขี้ดินมาก่อน
เศร้าแล้วค่ะ
สวัสดี
เอียนนี้เบิดละอันนี้ป้าคอจับเป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมือ
พี่น้องดูที่ขอเรานะคะ
อีหยังตัวเล็กหน่อยนะอีหยังตัวเล็กหน่อย ตัวน้อยไหลนะ ตับเต่าบ่
น้อยน้อย
แม่อยู่
มัน ไม่เป็นหยังซื้อ
เบิดแล้วบ่
อันนี้เก็บ
ปลาอีหยังนั่น
เมื่อคอนหน่อยบางหันเจ้าคือเบา
เบิดแล้วอุ้ยอีหยังอ่ะพ่อตัวน้อยๆน่ะ
แม่งหยัง
แม่งหยัง
แม่งก็เตาหัวผูกข้าง
แมงกินุ่น
ก็ใครเด้ผู้นั้นน่ะ
หลัง
สอนครั้งเดียวได้อนี่นะสอน
ที่นู่นป้อม
ที่นู่น
แก่เดียวแม่นบ่
แมงกินุ่นนี่บ่
นั่นเราเหลืออีก
เออขวาเอาขวา
เอาก็สิเอาลง
สองแก่มันตัวน้อย
เดียวเอาเที่ยนึง
ฮะ
ตัวน้อยแม่เราเหลือสอง
ต่อว่านหนึ่ง
มันก็สอนที่เดียวย่างอีกแก่หนึ่ง
แก ให้มันใหญ่ก่อนเฮานั่นเด้
สอง
โอ้อีกแก่หนึ่งก็สิว่าเต็มถังพอดีบ่
เอียหน่อยเอียหน่อยเอียหน่อย พี่น้อยพี่น้อยนั่น
นี่นาคนเดียวทั้งโอ้แก่คน
<laughs> โอ้สอนที่เดียวบ่
เออเอามองเดียวนี่นะมึง
ผมก็อีเดียวว่ะ
ไปกระบูดทิมแล้ว
หืม
เดี๋ยวเอาไปแกงมาปูด
ปล่อยบอก ปล่อยบอกพ่อ
ไปร้อยคน
เราลงไปอีก
ไปบ่ละบ้านจะเสียนี่ไป ก็เป็นคน ที่ก็บอกหลายเลยข้างนอก
ไอ้มา ไอ้มาเราได้เอียนน้อย
โอ้ยหน่อย
แล้วก็เอียนน้อย
เอียนน้อยตั้งแต่เร็ว
ก็เต่า มันก็มี